ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า นางสาววิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในนามของข้าราชการและบุคลากรของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีความปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ อันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรเป็นอเนกอนันต์ น้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทรที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกร และชาติบ้านเมือง ได้นำมาซึ่งความชื่นชมโสมนัสในทุกหมู่เหล่าชาวประชา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวาย พระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลรักษาและดลบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและประสบนิกร ตราบกาลนิรันดร์เทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ